สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสาวต๊อกจ้าพี่น้อง
ว่าเรื่องปะนี่
กัดดาง
มาขวบหัวกูได้สุดตายได้
มือแหก็มาบาดทีนี้
อ้าวงาของยายสวรรค์ลอยไปแล้ว
ดอกนี่
สี
ไป
สูขึ้นมาแท้
สองโตสองโต
สองโต เฮ้ยเอาไปใส่กันอยากเอาตัวของได้ เฮ้ยมึงจับ จับดู เดี๋ยวกูสั่งให้กันเอ๊ะ
แม่อันนี้ไปอันนี้จับปลามันมีเงี้ยง มันสิปักมือ
ฉันเอาให้แม่
โอ้หมาเนาะ ใส่ของใส่ของไว้
เข้าแก เอาใหม่ดิ เอาใส่ไว้ใส่ไว้ เดี๋ยวเราค่อยไปแบ่งกันทีหลัง เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย ไปไปไปใส่ใส่ใส่มัน จับไปแล้วมันดู
มันรถจะปะคอมันเลยเห็นบ่ใหญ่เติบเด้น่ะ
<laughs>
จะได้กดคือประมาณนั้นสู
ไปไปไปต่อต่อต่อ
ลูกหลานเอาซุปเปอร์เนาะ
ดูอีพี
ต่อไปเลย
แต่ปลาคอใหญ่แล้ว
ต้มเลยแหละ
จะอีเหนียวคือซุปเปอร์ตุ๊กว่าไงอีเหนียวก็
เนี่ยปุ๊บปุ้มนะ เนี่ย เขาเอิ้นเนี่ย
เหนียวกับยัง
อย่าหยอกกันเจ๊เจ๊อย่าหยอกลูกอย่าหยอกอย่าหยอกอย่าหยอก
หยอกกันลูกอย่าหยอกกันเจ๊อย่าหยอกเพื่อน
ปล่อยคนไหนคนหนึ่งก่อนลูกปล่อยกันหวานปล่อยมองแบ่งกันแบ่งกัน
มึงให้มึงให้พ่อมึงสารไม่ให้นะ
ของเจ๊เจ๊นะ
บอก
เออของมันเนี่ยค่ะ
บอก
ของเจเจสีขาวยำไอ้โน้ตถูก
ให้พี่จิ๊บอันนึงของมึงอันนึงคนอัน พ่อมึงมาก็เด้อไม่ใช่กับพ่อมึงเสาร์
เห็นลักกุ้งกัน
พ่อมึงสารให้
เจ๊เจ๊ได้เลย
อันยังอันนี้จับมาปุลุกขาด
เฮ้ย
เข่ง
ไปยังปลาคอ
เข่งปลาข้อนี่ค่ะ
เข่งก็จะ
ไม่ตอกกูนะปลาข้อ
ปลาคอ เออได้ปลาคอแล้วเนาะ หวานแล้ว
น้ำแล้ว
เออหมานไทยหมานมัน กุ้งตัวใหญ่
จนได้ลอยน้ำมุดเอาแล้ว
มันหั่นสะก่อนมันขุ่นมันงับแล้วปะหั่น
มันอยู่ในขี้ต้มอยู่เด้ออยู่ในหัวจีนเด้อ
ก็มีแต่หอยจีนยักษ์ มีหอยจีนน้อยเนาะ
ลุก
ตัวปลาดุก
โอ้มันได้หลายตัวเลยปลาดุกของสามสี่ตัวอีกสอง
บ่มีไฟรถเนาะ
ก็แล้วเออจำบุตรมันมีฮันโพ
มันดินหลบ
ดินลมโพมันบ่ไหว
ซ้ำเบิด
จำรุ่นนี้เลยไข่แตกเมื่อแล้ว เรากดไปแล้ว จำรุ่นนี้เลยไข่แตกเมื่อโล
ไข่แตกว่าไข่แตกก็ได้เลือดทางอะไรนี่
อ่ะไม่นะปลาดุกบ่
ปลาดุกเฮ็ดตัว
ลีลากับมันของแท้เด้
ลีลาว่ามันได้ปลาดุกได้เอาแท้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันกินเฮาแต่แท้ได้ปลาดุกได้ มันกินมันมีได้ปลาดุกได้ธรรมดาได้ยาย
ได้มันกินเฮาก็ได้
เดี๋ยวปลาข้อใหญ่อีกแล้วหมานใช่เนาะ
โอ้ค่อยเบื่อดิคุยนี่แหละ
โอ้ปลาข้อน้ำ
<laughs>
ไปคนมาเนี่ย
ผู้ใหญ่มันจับแล้วเอา
เอานี่
ไอ้จิกโตละ
อันนี้อยู่ไส หาแม่ บ่แม่นอยู่หั่นบ่
เอาใส่ผ้าดิ
คอ
ไปเอามา
จักมันไปใส่แล้วมันก็ไปเลย
อยู่น้ำต้มน้ำดินนั่นแหละลูกเอ้ย
มีนะตอนนี้ไม่มี
คุณพ่อเจ้าพอเอาไปดินเข้าสู่เขาก็นอก
ค่อยว่าหมานนะหมานด้วย
เหมือนขี้ควาย
มันจะที่ดินมันก็มองเอาบนนั่ง
บ่มี เจ๊ไปเอากระมองมาไหม
จบไปละได้ไปยัง
ไปดู
ลุกละ
ให้เอาไปดู
ตุก
เจ๊มันด่วนเร็ว
ปลาสองมือก็มี
บายสองมือเลย ดุกหวานนะสาวดุกหวานอะไร
พูน
เจ้าคอย
ได้อีกแล้ว
ดุกหวาน
ไหนปลาดุกเขาจะเอาปลาดุก
โอ้ยยังบ่มีที่ส่วนว่าปลาดุกปลาข้อ
ก็หายังบ่ได้อันยังบ่ทันเห็น
ปลาขาวก็ตัวแล้วขี้ตานี่ เพิ่งปลาขาวบ่เพิ่งที่ซะ ได้แล้ว
ดุกหวานมันเชื่อผังวะ
ไปดูปลาโตใหญ่อยู่เด้อ
มันยาวแล้วเอาขึ้นบนเงินนั่นน่ะผมก็
นี่ไปแล้วบอก ดุกหวายป่ะ
ดุกหลายได้หนองใหญ่
ดุกหวายน้อง เอาได้เอาได้เอาไปได้ค่อยดุกยก
คอยเอาได้ยัง
นั่นมันคือนี่นะ
เราก็ได้
ป้าอย่างนี้
ทุกเองกับตัว
ยายมันก็ได้ ไปเหยียบเอาบ่ยาย บ่ไปเหยียบเอาบ่
แล้วก็เหยียบตรงนั้น เพราะว่ามันตายเหรอไม่
เย้ จมไป
เออหมุนขี้ต้มแล้ว
จมแล้ว
ขอรถยายเอ่ย เขาเรียกว่าปลาดุกขนงมไหวเลย มันแบบนี้ คนประทันยายเอ้ย
หนุ่มนะ
เออ
โอ้มันอยู่ไปที่ต้ม ลกว่า
เจ๊เจ๊หัวขาดลูก
จ้าต้องเมื่อกันบ่
ฮะ
เมื่อกันบ่
ใช่กันนะครับ
เมื่อแหละ สอนจักหน่อยกันนะมันมีอยู่บ่กุ้งค่ะที่เจ้าเขาว่าบ่เห็นกุ้ง
เออเออ
โยมบ่เห็นอย่างนอก ตัวบ่ใหญ่อยู่กุ้งนี่เราบ่มี
กุ้งก็ยังไม่เห็นตัวกุ้งว่ะ
กุ้งอยู่ทางเดือดเมื่อ
เราจะได้
ตามนี้มันจะได้ไว
เราฟ้าเมื่อแล้วไว้ เมื่อ เมื่อไรเชี่ยวเชี่ยว บ้านท่านยังเมื่อนะเชี่ยวตัว คนบอกเตะเขา การเอ้ย
ใช้
เย็น
สิได้แล้ว
โย ก็ข้อมันมุดต้มมันก็ต้มดึง
ที่ว่าพ่อบ่ดึงเลยแซ่บ่ เอาบ่ไม่ได้หัวแล้ว บ่จุกสายบ่ต้องไปซื้อเอ้ยก็มองเอา
เอาก็ขาดตู้ก็มอง มันว่าบ่มีเนาะ
มาทำเลย
เอ้ไปเดี๋ยวนี้ปลาลูกเสร็จ
บ่สู้วุ่นเออ
โอ้ใหญ่
กูก็ บ่งกุ้ง
บะ
อืม
คนละโดดตึ๊บเลยบะ
อืม
เป็นตาเครือฝั่งดีอยู่ได้ยายน้ำขุ่นแล้วเนาะ
อืม
บอกเรือ
บอกกับเขากูก็อยากมาคือกันกูบ่เห็น
ข่อยกับสิพาเมือนั่น พาเด็กๆเมือนั่น
เอากูบ่เห็นนั่นเฮ็ด ของ
เดี๋ยวขอให้สุดก่อนเด้อนิดหน่อยค่ะ ไปให้สุดก่อนนะยายเนาะ
เอา
ไม่เห็นอย่างนั้นเลย
เอาคืนให้นั่งเนี่ยบอกว่า งาเจ้ามือเอามือบุคัดข่อยคัน ได้ตั้งหลายตึก บักคัด โอ้ยมันบุคัด ใจกัน
พันนากูก็เยอะ พันพัน พัน
ข่อย
ก็อย่างนี้
มีใครมาอยู่
ปวดแห้งปวดโอ้ยเจ็บ เนาะ ปลาดุก ปักมือ ข้างนี้บ่ได้ปักข้างนี้ปัก <laughs> เอาละจากคลิปนี้สาวต๊อกก็พามาส่อนนำกันมาอ้นคือเก่าได้จ้ะมื้อนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวต๊อกนำหน่อยเด้อจะเป็นกำลังใจให้สาวต๊อกอิสานบ้านนานำด้วยจ้ะพบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า